ครับอันนี้เรา จะพามาดูเขาเรียกอะไรถ้ำ วัฒนามงคลอะไรเนี่ย รู้สึกว่าทางเข้า ไม่รู้ว่าเข้าถูกไหมตรงนี้ มันจะออกลางๆหน่อย ลกๆออกรกๆอ่า ไม่แน่ใจว่าเข้าผิดไหมนี่ดูทางเข้า ก็จะรกนิดนึง ครับมีป้ายนะครับเขียนว่า ถ้ำเจ้าแม่กวนอิมนะครับ อันนี้ให้งดใช้เสียงนะครับ โอเค เบาๆ ครับอันนี้ก็เป็นถ้ำเข้าไปด้านในนะครับ เดี๋ยวจะลองไปดู ข้างบนเป็นลึกเข้าไปนะ แต่ว่าตรงนี้เป็นที่ตั้งบูชาพระไม่แน่ใจว่า มันสามารถเข้าไปด้านในได้ไหม แต่ด้านในก็มืดอยู่นะ ครับ ก็ให้ชมแค่นี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปดูข้างๆ อ๋อ โอเคตรงนู้นเป็น น่าจะเป็นกุฏิพระ อ๋อก็คงเป็นเมื่อกี้แหละครับที่เป็นถ้ำ ตรงนี้ก็เป็นรูเล็กรูน้อยธรรมดา ครับ เนี่ยรูก็จะเป็นอย่างนี้ ครับอันนี้คือที่เราเพิ่งผ่านมาเมื่อกี้ ครับ โอ้อันนี้ดูหินกับไม้ เอ่อเกี่ยวกันอยู่ เนี่ย ครับ รากไม้อันนี้น่าจะอายุเยอะมาก เกาะอยู่กับหินนะครับ อันนี้คือเป็นธรรมชาติมากแล้วก็มี อันนี้นะครับหินงอกหินย้อย เมื่อกี้ตอนเข้ามาเราไม่ได้สังเกตเพราะว่าเรามุดเข้ามา เนี่ยอันนี้หินย้อย ครับ เนี่ยทั้งนั้นเลย โอเค ให้ชมด้านบนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่า ข้างนอกเขาเรียก ชื่อถ้ำอะไรแต่ว่าป้ายเมื่อกี้ก็คือเขียนว่าถ้ำเจ้าแม่กวนอิม ครับเป็นที่ปฏิบัติธรรมครับที่นี่ โอเคเราเดินออกนะ ช่วงทางออกเนี่ยจะต่ำนิดนึงแต่ว่า เราก็ไม่ต้องก้มนะเพราะว่า ความสูงเนี่ยเราสามารถเดินเดินได้โดยไม่ต้องก้ม ครับ โอเคครับ ออกมาแล้วครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ